สภ.เมืองนครราชสีมา น่าจะเป็นชุดเดิมนะ เมื่อกี้ จะเรียกเป่าเมาผมบอกว่า ไลฟ์สดไลฟ์สดว่างั้นสภ.เมืองนะ น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับเมื่อกี้ผมเลี้ยว เข้าไปในซอย ถนนมิตรภาพนะก่อนถึง เดอะมอลล์ การเป่าเมาที่เดิม เมื่อกี้แจ้งกันแล้วว่าไลฟ์สดมีอะไรเปล่า เดี๋ยว มีตรวจฉี่ด้วยเปล่า จุดเป่าเมา พี่มีอะไรบ้างเนี่ยตรวจอะไรครับ ฮะ มีตรวจฉี่ด้วยเหรอ ฮะ
จบไปเลยครับ แอมฉี่ประมาณหมื่น
ตรวจฉี่ด้วยเหรอ
ไม่มี
ก็ปวดฉี่
บอก มีฉี่ด้วยเหรอครับนี่ไม่มีมีแต่เมาอย่างเดียว มีแต่เป่าเมาอย่างเดียวสวัสดีครับผู้กอง
สวัสดีครับพี่
เอ่อทำอะไรเนี่ยเป่าอะไรนานเลย
เอ้าก็ตั้งตรวจตรวจเป่า เมาครับตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
เป่าเมาอย่างเดียว ฮะ ครับ ชุดเดิมวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับผมเพิ่งมา
ไม่ใช่ชุดเดิมเหรออันนี้สภ.เมืองวะ
ครับ
อ๋อนึกว่ามีตรวจชงตรวจฉี่ด้วย
ไม่มีฮะไม่มี
เหรอ
ก็ดันเมาก็เป่า
ด่านเมาอย่างเดียวท่านท่านเป็นผู้ควบคุมด่านใช่ไหม จุดตรวจใช่ไหม
เอ่อ ผมเหรอ
ใช่ครับท่านด้วย
ก็ ชื่อไม่ใช่ชื่อผมหรอกแต่ว่าทำงานด้วยกันมันมีสองคนมีสองคน
ทำงานด้วยกัน โอ้ทำไมนี้เยอะจังเอาเนี่ย
พอดี มันว่างเขาก็เลยมาช่วยกันถนนใหญ่ถนนถนนใหญ่ครับ
มามาเยอะเลย เออถนนมันใหญ่
ใช่ครับถนนเล็กก็กำลังก็น้อย
อันนี้ตรวจตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ยเพิ่งมา
เพิ่งมาครับเพิ่งมาได้ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมง
แล้ว
ครับ
แล้วเจอคนคนเมาแล้วมาขับเยอะไหม
ตอนนี้น้อยนะเพราะมันมันอาทิตย์ครับ
น้อยใช่ไหม แล้วนำส่งให้งานสอบสวนไหมท่าน
ส่งเลยครับเนี่ย
ส่งใช่ไหม
เมื่อกี้เอาไปกันเนี่ย
เมื่อเมื่อวันไหนเมื่อก่อนผมไปเจออยู่เลี่ยงเมืองอะ หาย หายหล่นข้างทางไปสี่ราย
เอ้าหายได้ไง
ก็ไม่รู้อ่ะผมคือมันมีมันมีญาติเขาเล่าให้ฟังไง
เหรอ
ที่ว่าเป่าเมาไม่ผ่านหกราย
อันนี้ได้ถามญาติได้เลยพี่
แต่แต่ว่าจับส่งพนักงานสองราย
ไม่ผมเนี่ยญาติตามไปถามได้เลย
อันนี้ อันนี้เขาเล่ามานะอันนี้ผมผมไม่ยืนยันนะไม่ได้กล่าวหานะ
อันนั้นผมอันนั้นผมก็ไม่ไม่ทราบเลยเพราะผมไม่ได้ไม่
เอ่ออ๋อเอาท่านท่านเพิ่งมาใช่ไหมท่านท่านสุธีเนาะ
ครับ ครับผมครับผม ยินดีรู้จักพี่
ท่านท่านผู้กองครับครับครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ส่งพนักงานสอบสวนหมดใช่ไหม
ครับ ก็ไปสองรายทีนี้
อ๋อ ไปสองรายเมื่อกี้
ครับ
อ๋อเพิ่งมาตั้งใช่ไหม
ครับเพิ่งมาครับ
เป่าเมาอย่างเดียว
มาอย่างเดียวครับ
อ๋อยัง
ไม่มีตรวจฉี่ไม่มีอะไรพี่
ก็ยังไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
แต่แต่ดูเอาป้ายตรงนี้มันก็ดูดูสว่างดีนะ
ใช่ครับเราเลือกทำเลที่มันดู
อืม
ไม่ไม่ไม่มืดไม่อะไรด้วย
ไม่แล้วแล้ววันนี้อ่าหัวหน้าชุดมีมีท่านกับใครบ้างยศผู้กอง
อ่าชื่อณรงค์
อ่ะ
ณรงค์ครับ
ณรงค์ท่านอยู่ไหม
อยู่เลยครับ
อยู่อ่ะ
อืม
อ๋อ อ่ะหลักๆนี่เน้นปมอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นอืมอ๋อเพิ่งมาตั้งเนาะ
ครับเอาอย่างเดียวเลยครับ เพิ่งมาเพิ่งมา
อืมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอเยี่ยมชมหน่อยท่านเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูหน่อยครับ
ตั้งประมาณชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
ครับก็ไม่เกือบชั่วโมงก็เนี่ยที่มาตั้งจริงๆอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวก็จะเลิกแล้วเนี่ย
ก็พักเดียวก็เลิกแล้วพี่
เพราะว่ามันตีสามแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไง
ร้านอาหารเลิกแล้วเนาะ อืม
ไม่ไม่ได้แบบยาวอะไรไม่ไม่
ครับ
ถามถ้ามีรอพอถามรอพอเลยครับผมพูดกลาง
ผม แต่แต่แต่ชื่อท่านก็ผมยังไม่เคยเห็นนะเพราะว่าผมผมผม
ใช่ครับผม ใช่
น่าจะเจอกันครั้งแรกกันเลย
ใช่ครับใช่
เพราะว่าวันนั้นผมไปลง
ผมไม่มีปัญหาเลยเออเราทำงานเราไม่ได้ไป
ครับ
อ่าแบบไปตรวจฉี่ตรวจอะไรเขา
อืมครับ
คือนายสั่งมาว่าด่านเป่าเมาเป่าเมายกเว้นแต่ดูแล้วไอ้คนขับนะแต่
ก็ อืมก็ก็ดีนะถ้าเกี่ยวกับเรื่อง
เจ้าพนักงานจราจรมีหน้าตรวจตรวจคนขับใช่ไหม
ครับครับ
เอ้ยอันนี้หน้าตาดูปากดูอะไรมันลักษณะเหมือนคนเสพเอาสักหน่อยก็ได้แต่เราไม่มีอุปกรณ์มานะ
ครับ ไม่หรอกถ้าถ้าสมมติว่า ปวดกระจกลงล่ะถ้าถ้ามีกลิ่นแอลกอฮอล์ก็รู้แล้วเมาไม่เมาเนาะ
มันบางคนมีน้ำหอม
อ๋อฉีดน้ำหอม
ก็มีมีมีเครื่อง test กระบอก test เบื้องต้น
อ๋อครับครับ
นะมีกระบอก test เบื้องต้นแบบเราเราบางทีเราเราก็ไม่กล้าจะมุดเข้าไปเดี๋ยวเขาจะว่าเรา
อืม ไม่ไม่ถ้าถ้ายังไงแล้วถ้าเปิดกระจกเนี่ยมันก็น่าจะได้กลิ่นแล้วเนาะ
ถ้าคนอ่า
พูดตามหลักเนี่ยผมว่าต้องได้กลิ่นเนี่ย
ใช่ได้กลิ่นนะแต่ส่วนมากเขาในรถมีน้ำหอม
อืม ครับ
มันบางทีก็
บางทีมันกลบเกลื่อนกันนะเนาะ
ใช่ครับเราถึงมีกระบอกเหลืองนะฮะให้ไป
<laughs> อ๋อ
test เอาหลอดเอาหลอดจิ้มให้เขาจิ้ม
ครับครับ
เป่าเข้าถ้ามันแดงแสดงว่ามีแอลกอฮอล์
อืมครับครับอืม
ถ้ามันเหลืองก็ผ่าน
ครับ
นะ
แล้วแล้วการควบคุมผู้ที่ว่าเป่าไม่ผ่านเนี่ยมีการเปิดกล้องตลอดไหม
เปิดครับ
บันทึกภาพตลอดไหม
บันทึกครับบันทึกมีภาพเราติดไว้ที่
อืมตามพรบอุ้มหายเนาะ
ตอนเป่าเรามีภาพเราจะกล้องอย่างนี้เลยครับเป่าเกินไม่เกินแล้วก็ให้ดูแล้วก็ถ่าย
ครับครับ อืม
มีบันทึกให้หมดครับ
ครับครับไม่ใช่เผื่อเผื่อประชาชนเขาสงสัยไงอยากจะขอดูกล้องดูอะไรบ้างไม่ผู้ที่ว่าเขาถูกเป่าไงเผื่อว่ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย
ถามได้ครับถามได้ อ๋อครับ เราแจ้งเขาเลย
อ่าครับก็จะได้เอาข้อมูลตรงนี้
เวลาเป่าเกินปุ๊บ ครับ
มายืนยันกันนะว่าเขาเมาจริงอะไรจริงมีการควบคุมตัวโดยที่ว่าแบบ
ครับ
สุภาพเรียบร้อยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
โอ้อันนี้ถ้าผมนะรับประกัน
<laughs> เรา ครับครับ
ไปถามดูได้ว่าเป็นยังไง
อ่าใช่ใช่เพราะว่ายังไม่เคยเห็นท่านผู้กองทั้งทีท่านผู้กองสุธี
ครับ วันนี้
น่าจะเป็น